อ่ะได้เวลาของความมันแล้วครับศึกมวยไทยมรดกคนไทยครับเก้าเมษายนครับคู่แรกเปิดตัวเรียบร้อยนกตานีกับบังยาละหมาดรับหน้าที่เหมือนเดิมครับ
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆทางทีสปอร์ตเจ็ดตัวจริงเรื่องกีฬาสี่คู่หลักในการถ่ายทอดสดต้องบอกว่าจัดแน่นเต็มทั้งรายการครับ คู่เอกนำรายการครับเพชรอพิมลศรีเจอกับประกายเพชรทรงเดชรถบ้าน คู่รองยอดอัชนัยเกียรติวิสุทธิ์พบ แสนเดชลูกกรมหลวง คู่ที่สองครับเป็นมวยหญิงครับเหนือฟ้าสอทรงธรรมพบกับเยนลี่พอเพชรพิรุณและคู่แรกเปิดหัวของรายการครับที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้ก็เป็นทางด้าน ชนะศึกสอศักดิ์คูเมืองครับเจอกับฟุกสิทธิ์สตอ
อ่ะติดตามครับแฟนๆครับ ชนะศึกสอศักดิ์คูเมืองนั้นวัยสิบห้าปีครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเซนติเมตรยี่สิบครั้งแพ้เก้าเสมอหนึ่งครับ นักสู้จากจังหวัดบุรีรัมย์ครับ คู่ต่อกรนั้นฟลุกสิทธิ์สตอครับแม่แต่ว่ามาจากนครราชสีมานะครับ วัยสิบแปดปี เจ้าของส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตร
นี่ครับ
อ่ะนี่คู่แรกครับน้องบางยาครับ
ครับผมวัยสิบห้าปีครับแต่ว่ารูปร่างช่วงชกของทางด้านชนะศึกนี่ต้องบอกว่าโตได้กว่านี้อีกแน่นอนครับอนุครับ
ครับ อ่ะกำลังเฟี้ยวเลยครับสิบห้า สิบหก เดี๋ยวดูคู่แรกครับใครจะได้รับการชูมือแล้วกลับบ้านไปฉลองสงกรานต์อย่างมีความสุขนะครับ เชื่อว่าหลายๆคนก็คงทยอยออกจากเมืองหลวง โดยความปรารถนาดีครับจากทีมงานศึกมวยไทยมรดกคนไทยครับใช้รถใช้ถนนกลับบ้านภูมิลำเนาอย่างมีสตินะครับข้อสำคัญดื่มไม่แตะพวงมาลัยเด็ดขาดนะครับแล้วกฎหมายค่อนข้างจะรุนแรง แม่ติดคุกกันยาวเลยนะครับไม่ใช่ตัวเองเดือดร้อนคนเดียวชาวบ้านเขาจะเดือดร้อนด้วยนะครับ
นี่ครับเป็นความปรารถนาดีจากทีมงานศึกมวยไทยมรดกคนไทยครับขอให้ทุกคนครับกลับสู่ภูมิลำเนาแล้วก็กลับมาเมืองหลวงอย่างปลอดภัยครับ
ครับ
นี่ครับบรรยากาศการไล่ลำไหว้ครูของคู่ที่หนึ่งครับนี่เป็นชนะศึกสอศักดิ์คูเมืองครับ นักชกวัยสิบห้าปีจากเมืองทับหลังครับบุรีรัมย์ไหว้ครูเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยทั้งสองมุมครับอนุครับ
ครับอ่ะการถ่ายทอดครั้งนี้ต้องขอบคุณครับกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาครับการกีฬาแห่งประเทศไทยกองทุนพัฒนากีฬาแห่งชาติรวมถึงสำนักงานคณะกรรมการกีฬามวยครับ บนเวทีเป็นหน้าที่ของอาจารย์ปรินนะครับ ปรินหานธนบูรณ์ครับ
ซ้ายมือหน้าจอท่านผู้ชมครับอาจารย์เอกชัยศรีบุญเรืองครับหัวหน้ากลุ่มสุขศึกษาและพละศึกษาโรงเรียน ศรีบุญญานนท์ครับขึ้นมาถอดมงคลให้กับชนะศึกสอศักดิ์คูเมือง ส่วนขวามือครับ เป็นครูขวัญพิชิตสอโชคมีชัยครับขึ้นมาถอดมงคลให้กับลูกศิษย์ครับ วันนี้ใครจะเป็นฝ่ายได้รับการชูมือเดี๋ยวรอติดตามครับ
ถือว่าเป็น นักมวยที่กำลังได้รับการสนับสนุนครับต่อยอดขึ้นมานะครับ ถ้าศิษย์สตอนี่น่าจะเป็นเทรนเนอร์ของสอโชคมีชัยนะครับก็คงจะซ้อมอยู่โชคมีชัยนะครับน้องบางยาครับ
ครับผมก็สตอเกียรติวิเชียรครับวันนี้ก็เดินทางมาคุมด้วยตัวเองด้วยครับสำหรับมุมน้ำเงินครับ
อ่า ครับ
ฟอร์มหลังของมุมแดงครับล่าสุดโชว์ไว้ที่ศึกมวยไทยมรดกคนไทยครับชนะสิงห์ดำสอมาลัยทองครับขณะที่ฟุกศิษย์สตอครับ ผลงานล่าสุดก็มาโชว์ไว้ที่นี่ครับแต่ว่าวันนั้นนี่มาแล้ว ดวงไม่ดีครับ ใช้ชื่อเพชรมีโชคสอโชคมีชัยครับมาแล้วไม่ถูกโฉลกวันนี้เปลี่ยนชื่อมาเป็นฟุกศิษย์สตอเลยครับ
เอาละครับดูครับเป็นมวยซ้ายนะครับ ข้อสำคัญร่างกายระเบียบวินัยต้องมาเปรี้ยนะครับ นักมวยนี่ใช้แรงประทะนะครับ ข้อสำคัญมันสมองครับการแก้ปัญหาบนเวที
อย่างที่อนกบอกครับมวยไทยต้องมีครบเครื่องครับ
ครับ
สภาพร่างกาย ไอ คิว สมองมวยครับมาพร้อมกันมาควบคู่กันไปครับ
อ่ะแล้วสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือความซื่อสัตย์กับวิชาชีพนะครับ ตั้งมั่นอยู่ภายใต้กฎหมายนะครับ คนในวงการมวยนี่อยู่ภายใต้กฎหมายมวยทุกคนนะครับ กรรมการโปรโมเตอร์ผู้ช่วยนักมวย ต้องมีความซื่อสัตย์ครับเอาละครับซ้ายกับขวาแม่มีสลับการ์ดกรรมการบอกอย่าจ้องนานครับสังเวียนนี้ไม่มีห้าสี่สามสองนะครับ อ่ะนักแข่งล้วนๆครับบางยา
ถูกต้องครับทุกวินาทีทุกยกมีคุณค่ามีความหมายครับอาวุธไม่ออกคะแนนก็ไม่มีแล้วครับ
ครับ
ว่ากันแบบนั้นครับศึกมวยไทยมรดกคนไทยครับเพื่อเป็นการยกระดับมวยไทยให้ก้าวสู่ระดับสากลแล้วครับ มาตรฐานของตัวนักมวยมาตรฐานของการตัดสินแล้วก็มาตรฐานอีกหลายๆเรื่องครับ ดูครับขยับโยกเข้าหาครับทางด้านฟุก ศิษย์สตอครับ วันนั้นมาอย่างที่บอกครับเพชรมีโชคสอโชคมีชัยมาโชว์ไว้ที่นี่แล้วมันไม่ถูกโฉลกครับวันนี้มาในนามฟุกศิษย์สตอครับ
อ่า อ่ะสวนทางปืนไปเลยครับชื่อใหม่สีเสื้อใหม่นะครับ แต่ว่าค่ายเดิมครับทีมงานของโกชัยครับ ทีมงานของตู่ ทีมงานนายกเอท่าสาลาทีมเดียวกับโกเดะพลันชัยครับอ่าครับเติมหนึ่งสองเข้าไป ซ้ายดวลซ้ายนะครับมีสลับกาดนะครับกางเกงสีแดงชนะศึกมาหัวซ้ายลูกนี้สวยเลยครับ อ้าวแล้วครับซ้ายบุรีรัมย์ซ้ายโคราช เดี๋ยวดูครับซ้ายไหนจะเลี้ยวเลี้ยวดีกว่ากันครับ
มาดูครับว่าซ้ายใครจะคมกว่าครับ
ครับ
แต่ว่าผลงานล่าสุดของชนะศึกครับมาโชว์ไว้ที่นี่ก็อย่างที่บอกครับชนะไว้ส่วนฟุกนี่ แพ้ไว้ครับวันนี้จะแจ้งเกิดให้กับตัวเองแล้วก็ประเดิมชื่อใหม่สีเสื้อใหม่ได้หรือไม่ครับ
ติดตามครับแฟนๆครับทางทีสปอร์ตหมายเลขเจ็ดนะครับ ทุกเช้าวันอาทิตย์ครับเราเจอกันครับสิบโมงถึงเที่ยงโดยประมาณเริ่มมาแล้วครับอ่ะอย่าหลุดครับ ต่างคนต่างศาสตร์อ้าวครับเข้าซ้ายสวยครับลูกนี้ เริ่มเปิดไฟเลี้ยวแล้วครับบางยา
นี่ครับ ดักตั้งรับจับทางครับทางด้านชนะศึกครับมีหมัดคอยต่อยหนึ่งสองครับขณะที่ฟุกครับพยายามเดินบีบพื้นที่เข้าไปใกล้ๆครับ ใช้ความเป็นรุ่นพี่ครับวัยสิบแปดปีครับมุมน้ำเงินส่วนมุมแดงนี่สิบห้าปีครับแล้วก็หมดยกที่หนึ่งครับเดี๋ยวพักให้น้ำเดี๋ยวเราตามกันต่อครับ กลับมาสู่บรรยากาศสดๆครับศึกมวยไทยมรดกคนไทยครับกับคู่เปิดหัวครับคะแนนมาแล้วครับอนุครับ
อ่ะดูนะครับ ทั้งสามท่านด้านล่างยังมองไปทิศทางเดียวกันครับ มองไปมุมเดียวกันครับยังออกเสมอนะครับสิบต่อสิบทั้งสามท่านครับการออกคะแนน ยกหนึ่งยกสองยกสามเราจะโชว์ให้เห็นนะครับ นี่เป็นยุคใหม่ครับของเรื่องของการเปิดเผยคะแนนครับทำมวยไทยให้เป็นกีฬามากขึ้น ข้อสำคัญครับเรื่องของหลักวิทยาศาสตร์การกีฬาโภชนาการนี่เป็นสิ่งจำเป็นแล้วนะครับ ชั่งน้ำหนักล่วงหน้านะครับบางอย่างครับรายการนี้
ถูกต้องครับเพื่อให้นักกีฬาได้มีการฟื้นตัวอย่างเต็มที่ครับชั่งก่อนชก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ บนเวทียกที่สองกำลังจะเริ่มครับ เกมยังคงเหมือนเดิมครับทางด้านฟุกครับนักมวยทางด้านมุมน้ำเงินครับขยับเดินเปิดเกมเข้าหารุ่นน้องครับ
สายศาสตร์นี่ต่างคนต่างเตะนะครับอ่าครับสลับขวาบ้างครับทางด้านของฟลุก ตบหนึ่งสองโอ้ยเอาแล้วครับ แม่เปิดหัวก็อร่อยแล้วครับ สิบโมงถึงเที่ยงเช้าเช้าแบบนี้อุณหภูมิหัวใจมันร้อนรุ่มเหมือนอากาศหรือเปล่าครับเอาแล้วครับตัดลำตัว นี่ครับนักมวยน้องๆเทรนเนอร์นี่เข้าใจนะครับ มาสังเวียนนี้มารูปแบบนี้ มาช่องทีสปอร์ตหมายเลขเจ็ดนี้ต้องต่อยอย่างไรครับ
ต้องวางแผนให้ดีครับบริหารแรงให้เป็นครับ
ครับ
ยิ่งช่วงนี้อากาศร้อนๆครับแหม แต่ว่านักมวยมีการชั่งน้ำหนักตัวก่อนหนึ่งวันครับไม่ต้องห่วงครับ
เอาละครับ
อุ้ยฮุกซ้ายครับแหมฮุกขวา
โอ้ย ร้อนร้อนบนเวทีไม่เป็นไรนะครับ ร้อนบนเวทีมีโต้มีเถียงได้สตังค์ดังต่างหากครับแต่ว่าไปร้อนบนท้องถนนนี่ แม่ติดคุกติดตารางได้ครับเอาละครับ นี่ครับจะไปโอลิมปิกต้องต่อยแบบนี้ครับมวยไทยครับไม่มีลูกกระชากไม่มีหน้าเสือนะครับ ว่ากันเรื่องด้วยศาสตราอาวุธล้วนๆครับ เบียดเข้าไปครับทางด้านของฟลุก
พยายามจะอาศัยความเป็นรุ่นพี่ครับเดินขู่นักชกรุ่นน้องครับแต่ว่าถ้าเบียดไปแล้วขู่ไปแล้วนักชกรุ่นน้องไม่กลัวก็น่าคิดนะครับแต่ถ้าเบียดไปแล้วนักชกรุ่นน้องพาใจมาไม่เต็มร้อยก็มีโอกาสเหมือนกันครับดูครับ
อ่าครับ
เกมจะไปในทางแบบไหนครับดูครับเตะขาเจาะยางครับชนะศึก
โคราชมาแล้วเดินเบียดแล้วโดนจิ้มซ้าย ชนะศึกนี้แค่สิบห้าเท่านั้นนะครับเอาครับ อืมสนุกเลยครับ มีสีสันครับเอาครับ นี่ครับมันต้องอย่างนี้ครับศิลปะแม่ไม้มวยไทย ไม่ใช่ยกหนึ่งอ่านประวัติยกสองเขี่ยขา ยกสามตีเข่ายกสี่เร่งยกห้าเต้นไม่เอาแล้วนะครับ ยุคใหม่ครับทำมวยไทยให้เป็นกีฬาแบบปลายหมัดครับลูกนี้ ทีมงานของสิทธิ์สตอหรือว่าสอโชคมีชัยก็สั่งเบียดเลยนะครับ เดินอัดเข้าไป เดินเบียดชนไม่ชนชนได้ไหม จิ้มคืนเหมือนกันครับโอ้โหโต้แรงเหมือนกันครับทางด้านชนะศึก
นี่ครับตั้งรับก็จริงครับแต่อาวุธแต่ละดอกของเขานี่ครับออกเนื้อเนื้อเน้นๆครับตัวอุ้ย
โอ้ย
บวกศอกซ้ายครับทางด้านฟุกครับแหมวันนี้นี่ความตั้งใจพกมาเต็มร้อยครับนักชกจากนครราชสีมาครับดูครับโดนลำตัวไปทำท่าจะยืนตัวแข็งหรือเปล่าครับแขนซ้ายยาวๆสาดมาก่อนครับฮุกขวาบวกกันไปครับ
อ้าวอ้าวอ้าวครับมีตัดลำตัวครับโอ้โหคู่แรก มา ถ้าเป็นรสชาติอาหารก็น้ำลายสอแล้วครับแบบนี้ครับ นี่ครับใส่กันมันเลยครับ แข่งกับกำปั้นอ้าวดูครับ ใครจะแข็งแกร่งกว่ากันครับ ลูกข้าวเหนียวทั้งคู่เอาตัดลำตัวครับทางด้านของชนะศึก รวบไว้ยังตีไม่ได้ครับอ้าวละครับสุดยอดครับแบบนี้เดี๋ยวพักอีกครั้งครับ
กลับมาที่บ้านของมวยไทยครับสนามมวยทีมมวยราชดำเนินผ่านไปสองยกครับ ท่านผู้ชมที่รับชมอยู่ทางบ้านไม่ต้องกินกาแฟครับเจอคู่นี้ไปนี่หายง่วงครับคะแนนมาแล้วครับอนุครับ
อ่ะ สิบเก้า สิบเก้า สิบเก้านะครับเอาละครับ นี่ครับเห็นชัดเจนครับว่ากันตามอาวุธศาสตรามวยไทยครับ ดูภาพช้าไปด้วยนะครับผลงานของทีสปอร์ตหมายเลขเจ็ด มาจังหวะเสี่ยงศอกครับ ไม่เข้าโฟกัสครับหลังจากนั้นก็ประทุเลยครับ เรื่องของอุณหภูมิเดือดครับบรรยากาศของศิลปะแม่ไม้มวยไทยนี่ครับชาวต่างชาติก็ยังตีตั๋วเข้ามาชมนะครับแม้ว่าจะเป็นช่วงเช้าๆครับ ต้องขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาการกีฬาแห่งประเทศไทยกองทุนพัฒนากีฬาแห่งชาติรวมถึงสำนักงานคณะกรรมการกีฬามวยครับ
บนเวทียกที่สามครับทางด้านฟุกนี่ไม่รอช้าครับเกมจับในตีเพื่อที่จะแก้หมัดแก้แข้งของทางด้านชนะศึกครับอยู่ห่างนี่โดนแข้งโดนหมัดทำท่าไม่ดีครับทีมงานสตอเกียรติวิเชียรสั่งลุยเลยครับศอกขวามา เอาวงในมาสู้ครับดูครับขึ้นคอได้ครับเด้งเข่าขวาครับชนะศึก
อ่า ดูครับผัวนัวพัวพันแล้วนะครับ จะรวบในครับฟุก น้องก็ไม่ยอมให้เกาะแล้วครับ เดินต่อครับเบียดเข้าไปลงทุนเอา บล็อกดีๆครับบล็อกดีๆการ์ดอย่าแตกครับโอ้โหอย่าช้าครับช้านี่ไม่ได้นะครับ ชนะศึกนี่ประเภทฉาบฉวยแล้วตีหัวเข้าบ้านแล้วสลับการ์ดด้วยนะครับดูครับ สังเกตการ์ดของชนะศึกนะครับ เดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวขวาครับถอยด้วยโต้ด้วยอ้าวครับจิ้มหนึ่งสองกะจะสับศอกให้หล่นแล้วก็ฟุก
นี่ครับพยายามจะเดินติดๆแล้วก็บวกศอกกับทางด้านฟุกครับแต่ว่ามันยังไม่เข้าเป้าครับนี่ครับศอกขวางัดเข้าไปครับยังไม่โดนวงในพยายามจะป้ายหน้าขวางหน้าครับแต่ว่ากรรมการปรินแยกออกมาครับมาสู้กันกลางเวทีครับแล้วก็ยังคงเดินต่อเนื่องครับทางด้านฟุกครับ
อ่ะชนเข้าไปเบียดเข้าไปครับ ลงทุนแล้วจะคุ้มค่าไหม
อุ้ย
เอาครับตั้งศอกเข้าไปทีบ เสียบ ทีมเชียร์มันดังครับหลังมุมแดง น้ำเงินต้องเชียร์เยอะๆด้วยครับ มาน้อยก็ส่งเสียงเชียร์ได้ครับ
เนี่ยพยายามจะเดินต่อเนื่องครับสายยาวๆครับโดนปลายเท้าครับฟุก กดดันนักชกรุ่นน้องต่อเนื่องครับแต่ว่าเดินเข้าไปนี่โดนแข้งโดนหมัดก็ทำท่าไม่ดีครับแต่ว่าหัวจิตหัวใจยังสู้ครับเดินต่อเนื่องครับเบียดเข้าไป ขยับโยกครับพยายามหาเหลี่ยมหาวิธีเจาะเข้าไปครับ ขยับศอกซ้ายฟันเข้าไปครับวงใน กดแขนไล่แขนลากมาเสียบไม่ไม่เจอจังหวะครับลูกนี้จิ้มซ้าย
แน่เชื่อเหลือเกินว่าแฟนๆหน้าทีสปอร์ตเจ็ดมีความสุขครับ นั่งชมมวยแบบนี้ครับ นี่เป็นเกมกีฬาขนานแท้นะครับ ไม่มีลดลาวาศอกกันเลยครับอาครับ นี่ครับคือประยุกต์คือการทำมวยไทยให้เป็นกีฬาครับ พูดง่ายๆในเวทีไม่มีเสียดพนันโอ้ยเจอหนึ่งสองก็มีครับ จิ้มซ้ายฮุกขวาเข้าไป
พยายามจะเดินแล้วครับดูครับเดินเข้าไปวางแข้งซ้ายเกี่ยวได้ครับสวนด้วยหมัดครับทางด้านชนะศึก ขยับศอกขวาฟันเข้าไปยังไม่เข้าเป้าครับไล่แขนกดแขนชนะศึกขึ้นคอได้ครับโหลงมาเสียบขวาครับฟุกลากมาขยมตีได้ไหมครับตีไม่ได้กรรมการแยกครับช่วงปลายยกของยกที่สามครับ
อ่าครับยังเดินต่อครับทางด้านของฟลุก สิทธิ์สตอ ออกไหมออกไหมลูกพี่นั้นแดนสตอแน่นอนครับ ตามเทรนเนอร์ทีมงานสอโชคมีชัยครับอ่าครับ สั่งลุยสั่งสับแล้ว เดินให้เร็วขึ้นครับแม่วางขวาไม่ถึง อ้าวครับหมดยกที่สาม
กลับมาชมความมันกันต่อครับศึกมวยไทยมรดกคนไทยเปิดหัวคู่แรกนี่เดือดทะลุจอมาแล้วครับนี่ เป็นบรรยากาศการให้น้ำของชนะศึกกับคะแนนมาแล้วครับอนุครับ
สิบเก้า สิบเก้า แล้วเก้าสิบนะครับมาเอาละครับ สองต่อหนึ่งเสียงครับ ดูภาพช้านะครับผลงานของทั้งคู่ อืมใส่กันมันเลยครับคู่แรกคนนี้นี่ครับ มวยไทยไร้เกมการพนันครับ ภายใต้การ พยายามปรับเปลี่ยนเรื่องของการ ให้คะแนนครับให้แฟนๆได้เห็นนะครับ นักมวยเห็นเทรนเนอร์เห็นกองเชียร์เห็นครับเห็นไปพร้อมๆกันทั่วโลกแล้วครับนี่ครับ ลุ้นกันต่อครับ ทำดีแล้วก็ต้องทำดีให้เสมอต้นเสมอปลายนะครับ ไม่ใช่ทำดีแค่สามยกยกสี่ยกห้าไปถอยหรือไปรับอย่างเดียวนี่ก็มีสิทธิ์โดนน็อกโดนแซงได้นะครับ
อย่างที่บอกครับต้องยืนระยะให้ได้ตลอดห้ายกครับมวยมันแบบนี้ครับขอบคุณขอบคุณกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาการกีฬาแห่งประเทศไทยกองทุนพัฒนากีฬาแห่งชาติและสำนักงานคณะกรรมการกีฬามวยครับ จัดมวยมันๆแบบนี้ให้แฟนๆทางทีสปอร์ตเจ็ดได้ชมกันเป็นประจำทุกวันอาทิตย์ สิบโมงเช้าครับดูครับ
อ่าครับ
เสียบ
นี่คืออัตลักษณ์ของประเทศไทยครับ เป็นซอฟต์พาวเวอร์นะครับ อย่างนี้ถึงจะเรียกบรรยายคำว่ามวยไทยได้เต็มปากครับ มงคลท่าบาเจียนวมเต็มสวมหมวกกันน็อกแน่นๆแล้วเอา ตีได้ไหม กรรมการแยกออกมาครับอาจารย์ปริน เดินเร็วขึ้นแล้วครับทางด้านของฟลุก ไม่ยอมเล่นด้วยครับชนะศึกทีมดิสเบรกไว้ อืมดูจังหวะมันจะช้าลงไปแล้วนะครับทางด้านของฟลุกต้องเร็วกว่านี้ครับนี่ครับหลอกสับต้นขาครับมาดูครับทำท่าจะเอียงครับ
นี่ครับแกมาหลากหลายวุฒิจริงๆครับทางด้านชนะศึกครับ มีหมัดมีแข้งมีเตะขาขณะที่ฟุกครับก็ยังไม่ละความพยายามครับพยายามจะอาศัยวงในที่ตัวเองถนัดครับเดินเบียดเดินชนเข้าไปแต่ว่ายังหาตัวทางด้านชนะศึกไม่เจอครับ
นะไม่ท้อสักอย่างครับความพยายามอยู่ที่ไหนครับ ความสำเร็จจะตามมาครับเอาครับมาแต่ว่าลูกกันลูกล็อก ตอนนี้มือของชนะศึก สอศักดิ์คูเมืองเนี่ยเหนียวเป็นตุ๊กแกแล้วครับ พี่ไปไหนน้องไปด้วยวงในนี้เกาะแน่นนะครับเอาพยายามจะเสี่ยงศอกครับ
โอ้
แม่ได้ศอกสองศอก โดนล็อกโดนกอดเอาไว้ อ่าครับต้องไล่ครับต้องไล่ครับบางยา
ถูกต้องครับเพราะว่าสามยกที่ผ่านมาคะแนนเห็นได้ชัดเจนว่าทางด้านชนะศึกนี่สตาร์ทขึ้นนำไปอย่าง สามยกครับสตาร์ทขึ้นนำไปก่อนครับมาดูครับยกนี้ครับทำให้ทางด้านฟุกครับต้องเดินไวกว่ายกที่ผ่านมาครับดูครับ จะเดินเข้าไปจับในก็โดนทีเบรกไว้ก่อนครับมีหมัดซ้ายลำตัวครับยังพอมีเวลาครับ เวลาที่เหลืออยู่อีกยกหน่อยๆครับอนกครับ
อ่าครับ อ่ะต้องระดมพลแล้วครับ ต้องรัวรัวเร่งเร่งมั่นมั่นครับ มวยไทยนี่บางทีบางครั้งไม่ต้องออกเยอะครับขอให้เข้าจุดแล้วนะครับ ต้องหลากหลายต้องมีประติภาณไหวพริบครับบนเวที อืมล็อกไว้เลยครับชนะศึก พี่ไปไหนน้องรักจูจุ๊บไปด้วยครับน้องขอกอดพี่ไว้ก่อนครับ
ไม่แลกไม่ปะทะแล้วครับทางด้านชนะศึกครับ กินเหลี่ยมกินทรง กอดอู้เผาเวลาไปเรื่อยครับ
อ่ะวิ่งแล้วครับแทบจะวิ่งไล่แล้วครับฟุกอ่ะแล้วครับ บิดให้หมดครับบิดให้หมด แม่พอเข้าวงในดิ้นไม่ออกครับ ก็เล่นกับเวลาแล้วครับ ยังพอมีเวลานะครับยกหน้าอีกหนึ่งยกครับอ้าวแล้วครับผ่านสี่ยก พักอีกทีครับ
อยู่ที่สนามมวยเวทีมวยราชดำเนินครับศึกมวยไทยมรดกคนไทยครับคู่ที่หนึ่งผ่านสี่ยกครับ นี่เป็นบรรยากาศให้น้ำของมุมแดงครับชนะศึกสอศักดิ์คูเมือง ทีมงานก็ให้ ชกแบบสบายๆนะครับเพราะว่าคะแนนตุนมาไว้เยอะพอสมควรครับสำหรับมุมแดงครับ
อ่ะแต่ก็ต้องไม่ประมาทนะครับ กับเวลาที่เหลือขณะที่ มุมน้ำเงินครับ นี่ครับทีมงานต้องต้องกระตุ้นแล้วละครับ เอาละครับดูภาพช้าครับยกที่ผ่านมา ดูครับเข้าวงในนี่ล็อกไว้เลยนะครับ วงนอกก็มีสับสับทับนอกครับ นี่ครับพยายามจะสับศอกเสี่ยงศอกครับแต่ว่ายังติดการ์ดติดบังนะครับ ครับยกสุดท้าย ธรรมเนียมของมวยไทยยกสุดท้ายนี่ต้องมาแตะนวมกันก่อนนะครับแล้วก็ว่ากันต่อครับกับเวลาที่เหลือครับ
เวลาที่เหลือสามนาทีแห่งความหมายของทางด้านฟุกศิษย์สตอครับ พยายามจะเดินเร่งเกมเข้าไปครับต่อยหมัดฟันศอกครับ หวังจะพลิกเกมพลิกสถานการณ์แหละครับ นี่ครับสายยาวๆของชนะศึกครับยังพอมีเวลาครับทางด้านมุมน้ำเงินครับฟุกเนี่ยแทบจะวิ่งเข้าใส่เลยครับ แต่ว่าเข้าไปแล้วครับทางด้านชนะศึกเองก็ไม่ยอมเป็นเป้านิ่งครับอย่างที่เห็นเลยครับ ออกซ้ายทีขวาทีครับอุ้ยโดนศอก
ครับยังลุยอยู่นะครับทางด้านของฟลุก หัวใจไม่ยอมแพ้ครับเด็กโคราชเอาแล้วครับเดินแล้ววิ่งแล้วครับไม่เดินแล้วครับ สับเท้ารัวๆ จะหาตัวเจอไหม ดูครับระบบการป้องกันตัวนี่ครับพอเข้าวงในก็ล็อกเอวเลยครับ นี่ครับมวยไทยมีลูกแก้ลูกกันลูกป้องลูกหนีลูก ล็อกนะครับเป็นสิ่งสำคัญครับ ยกบังเก็บอาวุธซ่อนคางเอาไว้ดีๆครับแม่ทีมงาน ทางด้านของสอศักดิ์คูเมืองครับ
เดินเข้าไปก็เห็นอาวุธครับ สิ่งที่ต้องชื่นชมทางด้านฟลุกศิษย์สตอครับหัวจิตหัวใจในความเป็นนักสู้ครับแม้ว่าสถานการณ์เป็นอย่างไรไม่สนครับพยายามจะเดินต่อยหมัดฟันศอกหวังจะพลิกเกมพลิกสถานการณ์ พยายามที่จะเอาชนะแหละครับอนุครับ
อ่าครับ นี่คือคุณสมบัติของนักสู้นะครับ ไม่สิ้นเสียงระฆังก็ต้องสู้กันต่อไปครับ ตราบใดยังมีลมหายใจยังมีโอกาสนะครับยังมีโอกาสครับ เนี่ยทีมงานเนี่ยครับขวามือสุดนั่น สิทธิ์สตอสตาร์เทรนเนอร์แหละครับ สตาร์เทรนเนอร์ดังของสโชคมีชัยนะครับสตอเกียรติวิเชียรนะครับ อืมตั้งกำแพงไว้ นี่กองเชียร์ยังลุ้นอยู่นะครับแม่เชียร์มันมากครับสาวคนนี้ น่าจะเป็นพี่สาวหรือเปล่าครับหน้าตาละไม้คล้ายคลึง อ่าครับยกการ์ดสูงๆตั้งไว้ พยายามจะเดินไล่ต่อยนะครับทางด้านของฟุกซิสตอร์
นี่ครับไม่ยอมแพ้ง่ายๆครับแม้ว่า ลูกมวยทางด้าน ชนะศึกนี่คุมไว้หมดเลยครับแต่ว่าดูครับผู้ก็พยายามจะวิ่งเข้าใส่ครับโอ้ยจิ้มสายลำตัวครับ
ครับ
แต่ว่าเดินเข้าไปแล้วมันทำอะไรไม่ถนัดไม่ชัดเจนแล้วครับ
ครับ อืมสู้ดีเหลือเกินครับเด็กคนนี้เอาครับไม่เป็นไรครับ ทำหน้าที่ให้สมบูรณ์แบบครับต่อยให้สนุกครับเดี๋ยวมีโอกาสกลับมาใหม่ครับ นี่ครับจะเห็นว่ายกสุดท้ายนี่ไม่สนใจเรื่องของเวลานะครับ พอไม่มีเซียนบอกโบกพอแล้วพอแล้วนี่ก็ดูครับทำหน้าที่เต็มที่แล้วครับดูครับวิ่งเข้าใส่ครับ ต่อยครับแม่แต่ว่าชนะศึก ต้องรวบต้องล็อกเอาไว้ครับ อืมแล้วดูภาพสุดท้ายครับนี่ครับ สุดยอดครับภาพนี้ครับเหนือสิ่งอื่นใดครับ ไม่มีในกฎกติกาแต่ว่าเป็นสปิริตเป็น sportsman ครับบนเวที
ทำหน้าที่ได้อย่างเต็มที่ครับทั้งสองคนครับ โดยเฉพาะทางด้านฟุกศิษย์สตอครับพยายามจะไล่จนวินาทีสุดท้ายครับ ระฆังไม่ดังก็ไม่หยุดไล่นะครับ ดูครับภาพช้าทั้งหมดที่เกิดขึ้นครับช่วงต้นๆนี้ทางด้านฟุกศิษย์สตอครับ อาศัยความเป็นรุ่นพี่ครับเดินขู่เดินเบียดเดินชนเข้าไปครับเป้าหมายของเขาคือจับในตีครับ ขณะที่ช้างศึกสอศักดิ์คูเมืองครับตั้งรับจังหวะสองใช้แข้งซ้ายยาวๆแล้วก็หมัดคอยต่อยลำตัวครับ พอตั้งหลักได้นี่ ตอนเอาชนะไปนะครับดูครับ เดี๋ยวรอประกาศคะแนนอย่างเป็นทางการครับอนุครับ
อ่ะรอสักครู่นะครับกำลังรวบรวมใบคะแนนครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ ตัดบรรยากาศไปบนเวทีเลยครับไปพบกับคุณติ๊บนะครับเชิญครับ
โอ้โห ต้องบอกว่าเป็น ห้า ยกคุณภาพครับ ดูเดือดเผ็ดมันครับ ตามแบบฉบับของศึกมวยไทย มรดกคนไทยครับ ชกกันที่บ้านของมวยไทย สนามมวยเวทีราชดำเนิน ก็ต้องสนุกแบบนี้ครับ ตอนนี้คะแนนอยู่ในมือของผมแล้วครับ กรรมการทั้ง สาม ท่านนะครับ ให้ผู้ชนะเป็นเอกฉันท์ครับ โดยคะแนนมีดังนี้นะครับ ให้ผู้ชนะ สี่สิบเก้า ต่อ สี่สิบเจ็ด ครับ ห้าสิบ ต่อ สี่สิบเจ็ด และ สี่สิบเก้า ต่อ สี่สิบแปด ครับ ผู้ชนะกรรมการเห็นเหมือนกันเข้าตามเหมือนกันครับ Alright, ladies and gentlemen, we have a winner. The winner is Red Corner ชนะศึกสอศักดิ์คูเมือง โอ้นี่แหละครับห้ำหั่นกันอย่างสุดมันครับ สุดท้ายแล้วคว้าชัยไปอย่างสวยสดงดงาม